เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะนอกจากโฟม ถึงแม้ว่าโฟมจะเป็นโฟมเดิมนะเป็น อี วี เอ ที่ขึ้นรูปด้วย สิบ Super Critical นะ แต่ก็ต้องบอกว่า Feeling เนี่ยมันคนละเรื่องกับรุ่นเดิมเลย ต้องบอกไอ้ Mach หก เนี่ยทำให้โฟมนุ่มขึ้นอย่างชัดเจน เหยียบไปนี่รู้เลยว่าเออมันนุ่มสบายขึ้น นึกถึงเอ่อ Zero X ที่เพิ่งเคยลองไปนะก็อาจจะไม่ถึงเลเวลนั้น แต่มันขยับขึ้นมาจาก Mach Mach ห้า เดิมกับ Zero X เนี่ยมันอยู่ระหว่างกลาง ก็ถือว่าเป็นตัวพัฒนาที่ค่อนข้างดี ส่วนการใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่าพอมันนุ่มขึ้นมันก็เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น คนทั่วไปก็น่าจะวิ่งได้สบายขึ้น เหมาะกับเป็น Daily Trainer อ่าใส่สบายใส่ซ้อมทุกวันอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะได้เลย แล้วก็ส่วนเรื่องทำความเร็วเนี่ยเมื่อกี้ก็ลองกดลอง sprint ระยะสั้นๆมา รู้สึกว่าเออมันโฟมมันยุบตัวขึ้นนั่นแหละ แต่มันก็มีข้อเสียที่ตามมาก็คือพอมันยุบปุ๊บเนี่ยการตอบสนองมันก็จะช้าลงไปเลยทำให้รู้สึกว่าโอเคสำหรับการใช้ความเร็วเราเราคิดว่า Mach Mach หก ยังไม่ได้ตอบโจทย์